สวัสดีครับอยู่กันในเกม Skill Legends Royale นี่ครับวันนี้ฮะโดนแบนไปในเรื่องของ Base Attack เอช พี Heal และก็ Ultimate ครับเท่ากับว่าจะยืนด้วยโล่และก็ Sprite นี่ครับผมมี Silent Guard น่าเล่นอยู่มีเรกด้วยก็ลองดูนะครับไม่เคยหยิบมาทำคลิปเลยอ่ะ passive นะครับก็คือทุกๆ layer ของ shield เนี่ยจะได้บล็อกมากขึ้นครับ ศูนย์จุดแปด point นะในช่วงของ Fury นะครับก็ช่วงเรกนั่นแหละแล้วก็ ulti เป็น damage เวทเลยครับก็ไปมีผลรวมกับจำนวนที่บล็อกด้วยยิ่งบล็อกได้เยอะก็มีผลให้ ulti แรงมากขึ้นนะครับก็จะเล่นเป็นสายโล่เหล็ก ดูซิว่ามีซ้ำไหมเอ่ยสายเหล็กไม่มีเลยนะครับแต่ก็อาจจะเล่นก็ได้แต่ตัวหลักๆไม่มีส่วนสายโล่ก็มีอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเป็นอะไรที่เอามาช่วยยืนเพราะฉะนั้นเกมนี้ก็ไม่ค่อยกดดันมากครับอย่างน้อยเหล็กอาจจะไม่ได้มีคนเล่นอะไรมากมายก็ไปสุ่มดีกว่าเป็นแหวนสุ่มนะครับอันนี้เราจะได้สุ่มฟรีรอบละสองครั้งฮะแต่สมบัติแรกจะโดนลดไปก่อนห้าสิบโก โอเคครับสวยเลยครับมี Shield Strike มานะนี่ครับเราก็ไม่ต้องใช้สุ่มก็ได้นะฮะได้สุ่มสอง stack สุ่มฟรีไปเข้าคู่กับ Healing Gem หรือไม่ก็อะไรก็ได้ที่แบบว่าใช้การสุ่มก็จะช่วยให้ประหยัดค่าสุ่มไป damage ของตัวนี้จะอยู่ที่ Rage Poison นะฮะ Fury Poison มะที่ในช่วงของ Fury เราจะทำพิษแบบเยอะมากๆครับจริงๆตัวไหนก็เล่นได้แต่ตัวนี้มันจะถึกไงมันก็จะยืนยื้อได้นานกว่าอ่ะตรงนี้ฮะเจอกับนากาไม่ได้ซื้อ skill เลยครับผมไม่น่าจะสู้ไหว โอเคฮะ Shield Strike ครับมาฮะก็โอ้สวยเลยฮะมี base shield สำคัญมากๆเพราะว่าทุกการบล็อกมันมีผลกับ ulti ด้วยเนาะแล้วเราได้บล็อกแบบมากขึ้นน่ะในช่วงของ Fury เนี่ยฮะอ่ะมีคนเล่น shield พอสมควรเลยนะครับ ก็น่าจะปกติเพราะว่าเป็นอะไรที่เอามาช่วยยืนไม่ Spike ก็ shield บางคนก็เล่นสองอย่างมาช่วยยืนเลยรอบนี้ก็เจอกับกอบบินนะครับเมื่อกี้เราซื้อเป็น Shield Strike มาฮะก็พอมี damage ขึ้นมาทีละนิดนิดหน่อยหน่อยนะครับสองหน่วยเองไม่เยอะมากมายเพราะว่า skill ยังไม่เยอะแต่กอบบินตัวก็ไม่ได้หนาเท่าไหร่ฮะอาจจะพอสู้ไหวรอดู ulti อีกครั้งหนึ่งปั้งเข้าไปอุ๊บโอ้ตายซะก่อนนะขาดอีกเจ็ด มาครับเป็น base shield เนี่ยฮะแล้วก็เดี๋ยวเราไปที่ Fury Poison ก่อนอันนี้ skill สำคัญนะครับมันจะเป็น damage ที่โคตรดีทำพิษฮะตามจำนวนค่า rage ฮะคูณ สามเปอร์เซ็นต์ ในขั้นแรกตัวไม่เน้นพิษพิษยังโหดนะฮะอ่ะ base shield ฮะขั้นที่สองนะแล้วก็ Shield Dodge ครับเดี๋ยวค่อยซื้อกันนะฮะเก็บตังค์กัน บ้านนี้เป็น Hidden Blade ครับสายหลบเราก็จะสู้ได้ด้วยพิษอะถ้าเรายืนไหวปล่อยให้พิษมันทำงานไปในช่วง Fury ครับตอนนี้ยังไม่มีฮะต้องรอ Fury มาตอนแรกอาจจะยังไม่แรงมากต้องรอดูกลางๆท้ายๆเกมฮะ Fury ทำงานเลยฮะได้พิษมาอาจจะไม่เยอะมากมายครับมันยังขั้นแรกๆอยู่แต่ตอนนี้ก็สู้ไหวนะครับมีโล่ขึ้นมา มาเป็น shield dodge ครับหลบและได้ shield ฮะอันนี้เดี๋ยวแต่ละโล่ที่สร้างทำพิษดีกว่า Poison Shield ครับ มีทั้ง rage มีทั้ง shield เลยเดี๋ยวผมขอเติม rage บ้างดีกว่านะครับในช่วงที่ Fury เนี่ยเราจะได้ critical เพิ่มขึ้นมาและอันนี้ครับ Fury Poison ขั้นที่สองครับ shield dodge มาอีกครั้งหนึ่งฮะการ dodge ตัวนี้ก็อาจจะไปลุ้นๆในช่วงของ Fury ก็ได้ฮะมันจะมี Fury dodge ช่วงนั้นก็ค่าหลบก็จะขึ้นรัวๆก็น่าจะพอได้โล่มาบ้าง เจอกับแมงมุมฮะแมงมุมตัวนี้ก็ทำ cri ได้ครับเลือดค่อนข้างน้อยหน่อยเลือด หนึ่งพัน เองตั้งแต่โดน nerf มานี่คือแบบเล่นไม่ค่อยเกิดด้วยความที่ตัวมันบางอยู่แล้วด้วยมั้งอ่ะตรงนี้ฮะสู้ไหวหรือเปล่าครับโดนพิษฮะ ไม่ติด cri ยังไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะติดไปเล็กน้อยครับแต่น่าจะพอไหวเรามีโล่ฮะเด้งขึ้นเรื่อยๆและชนะไปครับ สมบัติที่สองฮะมันมี bonus cap อะเป็นสมบัติที่เล่นยากมากๆเลยเพราะว่าต้องซื้อ skill แบบซ้ำเป๊ะๆเลยนะครับเหมือนกันเดะเลยหนึ่งอันถึงจะได้ฟรีอีกหนึ่งอันซึ่ง การที่จะเหมือนกันเป๊ะๆเนี่ยโอกาสมันน้อยมากๆแต่ผมมีสุ่มไงก็อ่ะลองดูนะฮะมีสุ่มฟรีสองครั้งเราจะทำได้หรือไม่หาซื้อ skill แบบเหมือนกันเป๊ะๆมันจะไปดีช่วงท้ายๆเกมฮะท้ายๆเกมถ้าเราแบบอยากจะแก้ทางใช่ไหมแล้วก็สุ่มหาอะไรที่มันแก้ทางมันก็จะพอมีโอกาสที่จะเต็มได้เร็วมากขึ้นแต่ถ้าจะเอามา up level ค่อนข้างยากเมื่อกี้ผมซื้อ shield dodge ไปผมต้องหา shield dodge อีกอันหนึ่งนะตอนนี้ก็คือเสียตังค์สุ่มละ พักก่อนแล้วกันนะครับไปรอลุ้นสุ่มฟรีครั้งหน้าฮะตรงนี้ฮะเจอกับ Wolf Rider ฮะ stun ได้รัวๆเราอาจจะสู้ได้ด้วยพิษนะถ้าเขาหนาไม่พอแต่ spike มาก็ค่อนข้างใหญ่นะครับอาจจะเจาะยากฮะ ulti ทำงานครับลงไปไม่เท่าไหร่ฮะ spike ยังคงอยู่และ Fury เราก็ทำงานเช่นกันฮะทำพิษไปใส่ศัตรูฮะเข้าไปเล็กน้อยเองครับไม่ไหวฮะแพ้ไป ผมจะเจอไหมเนี่ย shield dodge นี่ไงมันเจออันอื่นนะฮะ Fury คิ Fury คิลองหา Fury คิดูเจอไหม ไม่เจอเจอ cri อย่างอื่นนะครับ ก็เสียตังค์สุ่มแล้วดิ <laughs> จริงๆถ้ามันก็จะ combo ผมว่าไป combo เข้าคู่กับพวกตราช่างอะฮะที่ซื้อ skill ปุ๊บกดตราช่างได้ skill ฟรีน่าจะ combo คู่กับฝาขวดนี่ได้นะ ก็จะเป็นการแบบซื้อหนึ่งได้สามเลยอะไรเงี้ยก็จะช่วยได้เยอะมากๆนะครับสำหรับ skill rare กดทีเดียวเต็มสามจุดได้เลยอะตรงนี้ฮะเจอกับสาย Sprite ฮะเรา ulti ลงหัวไปสองร้อยกว่าเขาใส่มาห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ไหนดูซิพอจะได้ใช้งานไหมเนี่ย เอ๊บไม่เจอนะฮะ Fury เคผมต้องสุ่มมือละมันนานไปละ พันเจ็ดแล้วฮะตังเนี่ย อ่ะมาเป็น shield cri นะครับ ปรับเปลี่ยนไปช่างมันละผมไม่สนละมา shield rage ดีกว่าทุกการบล็อกครับมันจะไปเพิ่มค่า rage นะครับเพิ่มแต้มของ rage ให้แบบเยอะมากขึ้นอ่ะเดี๋ยวพักกันก่อนฮะอยากสุ่มอยากให้มันทำงานสักทีและ shield rage ครับมันค่อนข้างที่จะดีด้วยถ้าเจอก็จะช่วยให้เราเนี่ยได้ skill ฟรี ลบนิดนึงนะฮะ มันเป็น skill ที่ดีฮะ และเป็นสายที่เราเล่นเลย ก็เลยอยากได้แบบให้มันขึ้นมาเต็มเร็วๆอ่ะ ตรงนี้ฮะเจอกับต้นไม้ฮะ วันนี้ไม่มี ulti นะครับ ต้นไม้ก็อาจจะเป็นสายแบบธรรมดา Sprite โล่ แล้วผมเจาะไม่เข้าด้วยไง ติด Spike ครับ ดูเหมือนว่าเราจะเสียแต้มยับยับฮะจากการเล่นฝาเนี่ยแหละ โอเคฮะ สุ่มลองหาดูฮะ เจอเป็น Fury คีครับ มันไม่ง่ายเลย อ่ะข้ามไปข้ามไปและสาย Fury เจอเป็นนี่ฮะ Poison Rage ครับสำคัญผมไม่เล่นละอ่ะนี่มา ตอนอยากหาไม่มามาตอนไม่อยากหาอ่ะช่างมาเลยครับ ไม่ combo อะไรละ คิดซะว่าไม่ได้หยิบสมบัติที่สองแล้วกันฮะ เล่นปกตินะ เล่นยากเกิน ต้องไปเน้นใช้ท้ายๆเกมอะฮะ ใช้แก้ทางอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ Pre Battle Shield ครับ และ Fury มาเป็น Fury Extension ฮะ สลับไปสลับมาสลับไปสลับมา ยากยากนะครับ อย่าหาเล่นนอกจากว่า combo คู่กับตราช่างนะฮะผมว่าอันนั้นเป็นอะไรที่ดีที่สุดในการเล่นฝานะซื้อ skill เดียวได้สามเลย หรือว่าเรามี วี ไอ พี ฮะที่ได้สุ่มฟรีหรือสุ่มลดราคาอะไรอย่างเงี้ยฮะก็พอที่จะเอาไปลงทุนสุ่มหา skill ซ้ำได้ มาเป็น Fury ครีครับ ผมไม่สนใจฝาไว้แล้ว ไว้ใช้ท้ายเกมนะฮะตอนช่วงแก้ทาง ตอนนี้แพ้ยับยับฮะสิบสี่ แต้มสุดท้ายแล้วนะครับ ต้องเล่นจริงจังแล้วและ base shield มาฮะ โอเคอ่ะตรงนี้ครับมีเป็น Rage Reclaim ฮะ แล้วก็ Shield Dodge ครับ ขึ้นเลเวลเรียบร้อยเลยครับ ก็ได้เลือก skill หนึ่งอันสำหรับ skill rare เดี๋ยวเอามาเป็น damage กันหน่อย ก็จะเป็น Shield Smash นะครับ ตอนนี้ damage มีน้อยเหลือเกิน โอเคครับมีเป็น Fury Release นะครับ เอาแล้วขึ้นเลเวลเอาขึ้นเลเวลเรียบร้อยเลย ได้ skill ซ้ำ อ๋อมันทำงานอย่างนี้ เออ ถ้าเราเอาไว้ใช้ตอนจะขึ้นดาวสองดาวอะฮะ มันจะได้การันตีใช่ไหมสีฟ้า ก่อนสองดาวให้เราสุ่มหา skill ฟ้าก่อน แล้วเลือกซื้อ skill ฟ้าอันซ้ำไป เราจะได้เลเวลสามมาเลยครับ ผมว่าอันนี้น่าจะเป็นทางที่ค่อนข้างดีที่สุด แต่จะสุ่มหา skill ฟ้าก็ยากอยู่ อาจจะตายก่อนก็ได้นะ แต่ถ้าเป็น skill สำคัญมันก็คุ้มค่าที่จะเสี่ยงอ่ะ ตรงนี้ฮะผมว่าจะเอา heal ก็เป็นนี่ดีกว่า supply ทุกการ level up ฮะเราจะได้ heal มาสองหน่วยนะครับ แต่ตอนหยิบเนี่ยลดไปก่อนสามฮะ โอเคครับ มาเป็น Fury Dodge ฮะ ในช่วง Fury เราจะขึ้นค่า dodge แบบรัวๆเหมือนกัน Rage Reclaim นะฮะ เอามาเลเวลฮะ กับ Fury Poison ตอนนี้เต็มเรียบร้อยแล้วครับ วนกลับมาที่ Fury Dodge ครับจัดไปฮะ ขึ้นเลเวลเราได้ heal ขึ้นมาสองหน่วยนะ แล้วมา dodge อีกฮะ แต่ไม่มี Fury Dodge ครับ น่าเสียดาย เมื่อกี้เพิ่งซื้อไป Fury Dodge นั่นไง กลายเป็น Shield Smash เรียบร้อยเลยครับ ก็ซื้อเลยนะฮะ ไม่มี heal auto ต้อง level up ถึงจะได้ heal เจอกับ Hidden Blade นะครับ สายหลบมาฮะ Fury Poison ผมเต็มละ แต่ base Rage เนี่ยเหมือนว่าจะมีไม่เยอะเลยครับ มันก็อาจจะทำพิษได้ไม่ได้เยอะมากอ่ะเนี่ยครับ ประมาณร้อยต้นๆเองฮะ แต่ก็สู้ได้ โอเคฮะ เดี๋ยวเราสุ่มกันต่อครับ สุ่มฟรีมีอยู่ก็ใช้กันเลย มีเป็น Force Shield จัดไปฮะ อย่าไปหวังอะไรกับฝามาก <laughs> คือมันจะแตกแล้วอะเล่นอะไรมากไม่ได้ฮะอ่ะตรงนี้ฮะมีเป็น Fury Key ครับ ค่อยซื้อเลยกัน ซื้อมาเกมก็ไม่น่าจะเปลี่ยนครับ เราไม่ได้เน้น cri เท่าไหร่ โอ้โห แล้วนี่คือน้ำแข็งพิษครับ กว่าจะเดินทางไปถึงฮะ หายไปเหลือ สามร้อย และ critical โอ้โห เหลือแค่ สามร้อย ไม่ต้อง cri ก็ตายได้เหมือนกันนะ Fury Cri ฮะ ซื้อมาแล้วเจอเป็น Base Shield จัดไปครับ สุ่มฟรีฮะ ใช้ได้ สอง ทีและ หนึ่ง สอง โอเค เจอ skill ทองเรียบร้อยครับ จะบวกแต้มมาฮะทำให้การยิงอะไรพวกนี้มันจะดีมากขึ้นนะ หรือว่า Fury Poison เนี่ยก็จะแรงมากขึ้น เพราะมันอิงตามแต้ม โลขึ้นมา สาม ดาวตามขึ้นมานี่ครับ โอเค เดี๋ยวเราพักกันก่อนนะ เก็บตังค์สี่ร้อยไปสุ่มกันต่อ ถ้ามี skill ทองโล่เนี่ย โอเคเลยนะครับ มันจะโหดมากๆเลย เพราะก่อนตายเราจะได้แต้ม rage มาค่อนข้างเยอะฮะ และถ้ามีโล่ช่วยรับอีกหน่อยเนี่ย จังหวะนั้นน่าจะฆ่าศัตรูได้ฮะอ่ะตรงนี้ครับเจอกับ Hoof Rider แต่ก็สู้ได้ฮะ เลือดเสียไปแค่ครึ่งหลอดเอง damage เราได้จาก Fury Release เนี่ยฮะ ค่อนข้างเยอะเลยตรงนี้เนี่ย มันจะได้ damage เพิ่มขึ้นตามแต้ม rage ที่เรามีด้วย เพราะงั้นอะไรที่เอาไว้ช่วยเพิ่มแต้มครับ มันจะสำคัญมากๆครับ แล้วเมื่อกี้เราได้ Shield Smash มาขั้นที่สามนะครับ ก็จะมี damage ขึ้นมาเพิ่มเติม การพิษค่อยว่ากันมีเป็น Fury Extension นะฮะ กับ Fury Cri ต่อ แต่เลเวลก็ไม่ up นะครับ ซื้อมาก็น่าจะยังไม่เปลี่ยนอะไร เดี๋ยวผมเก็บตังค์ก่อนแล้วกัน เจอกับสาย Sprite ฮะ ก่อนหน้านี้เจาะไม่ได้ฮะ ตอนนี้จะเจาะได้แล้วหรือยังนะ มีทั้ง skill ทอง มีทั้ง Fury Release ครับที่แรงมากๆ โอ้โห ได้อยู่ครับ นี่คือยังไม่เลือดต่ำกว่าดึกเลย skill ทองของเรกยังไม่ทำงานครับ Fury Key ฮะซื้อมาเพื่อจะเอา up level นะครับ แล้วเจอ Base Rage แต่เอา Fury Extension ครับเพิ่มระยะเวลาและเจอเป็น Final Defense เรียบร้อยครับ โอเค คราวนี้ Silent Guard ค่อนข้างถึกนะครับ จะถึกมากๆเลยแหละ และพิษก็แรงมากด้วยนะ สุ่มหาอะไรน่าสนใจเจอเป็น Fury Freeze ครับ ระหว่าง Fury เราจะทำ freeze ใส่สู้รั่วๆ อ่ะ พักกันก่อน บ้านนี้เป็นกรอบบินนะครับ ก็จะตีเวทได้แรงครับ โอ้โห เปิดมาหายหวบเลยเราเหลือครึ่งหลอดนะฮะ อย่างรวดเร็วนะฮะ skill ไปและจบครับ เกือบตายได้โล่มาพันกว่า โอเคครับ เดี๋ยวสุ่มหา skill เพิ่มเติมนะฮะ เจอเป็น Forget Pain ฮะ สวยเลย ระหว่างที่เรา Fury ครับ ก็จะได้รับความเสียหายน้อยลงฮะ Fury Wound ครับ ระหว่าง Fury ทำ Wound ใส่ตู Def Mastery ฮะ ถึกเข้าไปอีกครับ ได้รับลดความเสียหายตาม skill shield ที่เราซื้อครับ แล้วก็ Forget Pain ฮะ ขั้นที่สอง รอบนี้เจอ Hidden Blade ครับตีไม่โดนไม่เป็นไรขอพิษหน่อย โอ้โห Sprite ก็ใหญ่นะ ได้แชร์ความเสียหายน่าจะเยอะฮะ อ่ะ ตรงนี้ครับ skill ลงหัวไปละเรียบร้อยฮะ Forget Pain ขั้นที่สองครับ ลดความเสียหายไปอีกฮะ ถึกเข้าไป อ่า Base Rage ครับ อันแรกของผมเลย แม้ว่าจะสี่ดาวแล้วแต่มีก็ดีนี่ครับ มันจะบวกแต้มของ rage ที่ขึ้นมาฮะ แล้วมันไปลิงก์กับทุกอย่างเลย ขวดกันพิษน่าจะไม่จำเป็นผมเอาดีกว่า Poison Shield นะครับแต่ละโล่ที่สร้างมีโอกาสทำพิษใส่ศัตรู และ shield cri ฮะซื้อมาขึ้นดาวของ critical เรียบร้อยฮะ Rage Reclaim ตัวมันไม่ใหญ่อะผมว่าไม่จำเป็นมั้ง อาจจะซื้อเป็นเจาะ sprite ฮะให้ตัวของศัตรูเนี่ยเล็กลงเนี่ยลองดูว่าจำเป็นไหมโอ้โหแล้วเจอพิษฮะทั้งพิษทั้ง slow ครับ skill เดินทางไปช้ามากแต่สู้ได้นะ โอเคครับ Rage Reclaim ไม่จำเป็น Repel ก็ช่างมันผมว่ามา Shield Disruption ดีกว่ามาเจาะโล่ฮะหลายๆคนน่าจะเล่นโล่กันผมเจาะโล่แล้วเผื่อไปแก้ทางใช้ฝาได้แหละหาโล่เจาะ และเจอเป็น Shield Dodge ขั้นสุดไงอ่าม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 า มันจะขึ้นดาวแล้วด้วยใกล้จะสี่ดาวฮะ Shield Strike กันต่อเลยแล้วกันครับหวังพึ่งฝานี่เสียเงินเยอะฮะอ่ะ Base Rage ครับขั้นที่สอง อันนี้มาเป็น Poison Shield ฮะแต่โล่ที่สร้างจะทำพิษใส่ศัตรูเลยครับโอเคเดี๋ยวเราพักกันก่อน เจอกับกอบบินนะครับมี skill Endless Thunder แล้วหรือยังโอเค ฮวบเลยฮะไหวไหมเนี่ยเออ เฮ้ยโอ้โหเอาเรื่อง สู้ได้ด้วยพิษเลยครับเขามี slow ด้วยนะผมไม่สามารถที่จะแบบปล่อย skill เข้าไปโดนตรงๆได้อะก็ได้พิษนะฮะแรงตามแต้มของ Rage ด้วยเนี่ยฮะอ่ะสุ่มกันต่อครับ Repel ช่างมันฮะตอนนี้ สุ่มหา ว่าจะหา Base Rage ไงแต่ไม่เจอผมเจาะโล่เลยแล้วกันฮะจะได้เจาะเข้าได้ง่ายครับแล้วก็ พักกันก่อนเลยกันครับมีคนเล่น sprite ไหมเนี่ย มีนะฮะก็จะเป็น Wolf Rider แต่ก็โดนพิษน่าจะได้อยู่ ได้ลองเลยครับว่าควรซื้อหรือไม่ควรดีแต่ sprite เล็กฮะไม่ใหญ่มากมายและโดนคลีครับหายฮวบเลยนะฮะเอามา combo คู่กับวูนครับเลือดหายหมดครับแต่ยังมีก๊อกสองชนะไปฮะ ก็ Repel ไม่จำเป็นต้องซื้อก็ได้ฮะเดี๋ยวหา Disrupt Shield น่าจะดีกว่าเจาะโล่แล้วเราจะได้ขึ้นโล่สี่ดาวด้วยไง เจอเป็นโล่ฮะ shield cri ครับ ไม่เอาได้ Pre-Battle Shield มาแทนครับเรียบร้อยฮะสี่ดาวเรียบร้อย Deft Mastery ก็มา Fury Feet ครับและก็ Base Rage ต่อ อันนี้สาย cri cri boost เอ่อ ก็ดีเผื่อไป cri ต่อเหลือเงินหนึ่งร้อยสามสิบครับเดี๋ยวพักไว้เท่านี้นะ ตัวนี้ถ้า skill มาครบก็โหดอยู่ฮะมันกดแทบจะไม่ลงและพิษมันแรงมากฮะจาก Fury Poison นี่แหละอ่ะลองดูครับสู้กับต้นไม้ไหวหรือเปล่าฮะตอนนี้เลือดยังไม่ค่อยเสียเท่าไหร่แต่ต้นไม้เรียบร้อยไปแล้วครับ ดู sprite ใหญ่ๆนะ กดสักหน่อยดีกว่าตอนนี้คือ damage โอเคแล้วเหลือแค่ว่าต้องยืนให้ไหวนี่ครับยืนไหวเดี๋ยวพิษทำงานเองฮะแล้วก็ Shield Disruption ฮะเจาะได้ง่ายมากขึ้นนะครับทำให้ศัตรูเดี๋ยวสร้างโล่ได้น้อยลง Base Rage ฮะขั้นสุดท้ายเลย มาต่อที่ Shield Rage เลยครับก็จะเปลี่ยนค่าบล็อกเนี่ยไปเติมเป็นค่า Fury ครับแล้วก็เหลือเงินสองร้อยเดี๋ยวเราพักกันก่อน บ้านนี้ Hidden Blade ครับโอเคเราใช้พิษสู้ได้นะ Fury ทำงานแบบเนี้ยฮะหกร้อยเจ็ดร้อยแต้มครับแล้วพิษก็แรงมากครับอืมเกือบตายอยู่ก๊อกสองทำงานแต่โล่นี่พันเก้าฮะกับ Fury พันสอง โอเคครับเดี๋ยวเรามาสุ่มกันนะฮะก็มีเงินเจ็ดร้อยดูซิว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างครับมี Shield Disruption ฮะขั้นที่สี่ครับแต่เหมือนที่เหลือๆอยู่นี่จะเป็นเน้นทาง Sprite นะฮะอ่ะเดี๋ยวผมมา Shield Strike แล้วกัน เจอ shield ฮะแต่ไม่มี Shield Strike ครับก็ไป shield เหล็กครับเปลี่ยนค่าบล็อกเนี่ยกลายเป็นแต้ม Fury ฮะและ เอช พี คริมา shield เหล็กขั้นสุดนะครับสับไปสับมาแย่จริงๆอ่ะ Poison Damage ฮะอันนี้การโจมตีที่ไม่ใช่ Poison จะมีโอกาสทำพิษใส่ศัตรูได้ บ้านนี้ Wolf Rider เดครับเน้นมาทาง Sprite ฮะ Sprite ตัวค่อนข้างเบิ่มขึ้นมาแล้วฮะโอ้โหคลิพันสองก๊อกสองผมทำงานครับทันหรือเปล่าฮะเรียบร้อย โคตรถึกเกือบแตกอยู่เหลือห้าร้อยเองก็ damage จากพิษทั้งนั้นเลยเนี่ยก็ Fury Poison เนี่ยแหละ เหลือสามคนสุดท้ายแล้วนะครับส่งกันต่อเจอ เอช พี คลิฮะไม่ได้ต่อเนื่องครับฝาไม่ได้ทำงานครับน่าเสียดายรอแค่ magic cri แล้วฮะ magic cri จะมาเมื่อไหร่ มาเป็น Fury Wound ก่อนแล้วกันระหว่าง Fury ฮะทำ wound รัวๆฮะ เก้าเปอร์เซ็นต์ ของแต้ม Fury เจอกับต้นไม้ฮะมีอะไร comeback มาหรือไม่ครับ Sprite ก็ค่อนข้างใหญ่ฮะและยิงมารัวๆเหมือนกันแต่โล่เนี่ยหายหมดฮะสร้างมาไม่ทันครับเจอ wound ด้วยเรียบร้อยครับจบ ก็จะเหลือ Hidden Blade สุดท้ายนะฮะโอเคเมื่อกี้เขาแพ้ให้เราก็น่าจะจบในรอบนี้ได้เลยค่อนข้างถึงฮะสำหรับ Silent Knight นะได้พิษเลยฮะเป็น damage หลักครับที่เหลือก็ยืนให้ไหวเท่านั้นพออ่ะผมจับขาสักนิดหนึ่งไม่รู้จะซื้ออะไรแล้วฮะ magic cri มันไม่โผล่มาเลย และ P Battle Shield ฮะขั้นที่สามครับโอเค shield cri ต่ออีกเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวสุ่มดีกว่าสุ่มก่อนสุ่มก่อนได้โควต้าสุ่มได้อีกสองทีเผื่อจะมีอะไรน่าสนใจครับแล้วก็เจอเป็น Fury Wound นะฮะเรียบร้อยครับ magic cri เจอแล้วแต่ไม่มีตังค์ซื้อ ถ้ามีก็จะช่วยให้ Fury Release ของเราเนี่ยมีโอกาสที่จะทำ critical ได้ครับแล้วก็แทบจะปล่อยตลอดเวลาฮะมันควรจะมีอ่ะลองดูครับมีอะไร comeback มาหรือเปล่าแต่จบฮะ ผมว่าผมเห็นอะไรแปลกๆก็คือ โอ้โหเลเวลยี่สิบห้านะผมเวลสิบสองนะ โอ้เกมนี้เลเวลแม่งไม่มีผลเลยนะฮะคือวัดกันที่ skill ทั้งนั้นเลยเขามีมงกุฎก็เลยได้เลเวลค่อนข้างเยอะนะครับกับ อี เอ็กซ์ พี ไม่มี heal นะครับแต่ขนาดไม่มี heal อยู่มาได้ขนาดนี้แสดงว่าแน่นจริงๆนะครับแต่นี่คือความโกงของพิษที่อยู่ใน rage ฮะมันโกงมากๆมันแรงมากๆครับแล้วมันหยุดยากมากๆครับเพราะว่าค่า rage ที่ขึ้นมาเนี่ยมันขึ้นมาเยอะแล้วแต้ม Fury ฮะยิ่งเยอะเนี่ยมันยิ่งแรงด้วยฮะพิษก็จะเยอะมากขึ้นเรื่อยๆฮะศัตรูเนี่ยติดไปตอนนี้ก็คือเหลืออยู่เจ็ด ร้อยเจ็ดสิบเก้า อ่ะ ตัวนี้ก็คือเล่นง่ายๆเลย ถ้าเกมไหนมี rage มีพิษทำให้ตัวถึก ยืนให้ไหวฮะ รอพิษทำงานก็จบได้เลยเนี่ย ไม่ต้องทำอะไรมากมาย หาแต้มมาเติมค่า fury ให้ได้ก็พอเลยครับ ก็ประมาณนี้ฮะสำหรับ Silent Guard ครับ ตัวแบบถึกมากสำหรับสาย rage พอดีวันนี้ไม่มีคนเล่นด้วยครับ มันก็เลยไม่มีคนแย่ง skill rage นะ ถ้ามีคนเล่นเนี่ยเราจะเกิดยาก พอเกิดยากแล้ว damage มันไม่มี ซึ่งก็จะเป็นหลายครั้งครับที่มันเล่นแล้วไม่เกิด ก็แล้วแต่ดวงด้วยแหละว่ามีคนเล่นหรือเปล่า มีคนแบบแกล้งเราหรือเปล่า พยายามที่จะขัดขาเราให้เราเกิดช้าๆอะไรเงี้ยก็แล้วแต่คนในล็อบบี้ด้วยนะครับอ่ะวันนี้ฮะจบไว้เพียงเท่านี้ฮะขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมฮะหากคุณชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับและขอขอบคุณผู้สนับสนุนตามรายชื่อบนหน้าจอนี้เลยขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ